ระหว่างที่เรากำลังนอนก็ได้ยินเสียงคนทำร้ายกัน และเมื่อส่องตาแมวนั้นก็จะเห็นได้ว่าคนลงมือทำร้ายผู้หญิงคนนี้
มี
และมันก็ได้สบตากับเราด้วยคิดก็สยองแล้ว
แค่
และหลังจากนั้นก็จะมีคนแวะเวียนมาเคาะประตูห้องเราอยู่เสมอ เสียงเคาะแรกมาจากผู้หญิงเมื่อเราส่องตาแมวก็จะเห็นว่าเป็นผู้หญิงหน้าตาสะสวย แต่ของในกระเป๋าของเธอนั้นมันช่างสะดุดตาและน่ากลัวซะยิ่งกว่าอะไรเปิดประตูแน่นอนและหลังจากนั้นก็จะมีเสียงเคาะที่สองดังขึ้น
ไม่
เป็นเสียงเคาะที่มาจากช่างที่เรานัดไว้ แต่เราไม่แน่ใจว่าเขาคือช่างจริง ๆ หรือฆาตกรแฝงตัวมาอีก เราจึงเช็คนามบัตรและได้รู้ว่าเขาเป็นช่างจริง ๆ ก็เลยเปิดประตูให้เข้ามามันก็ยังมีเสียงเคาะดังขึ้นเรื่อยๆ
แต่
และเมื่อเราส่องตาแมวก็จะเห็นว่าเป็นคุณยายท่าทางใจดี แต่เธอซ่อนมีดไว้ซะนี่เกือบได้กลายเป็นโจ๊กหมูแล้ว และยังคงมีคนมาเคาะประตูเรื่อยๆ ไม่แน่ใจว่าคอนโดนี้เขาไม่มีอะไรทำกันแล้วหรือไงพี่คนขายเนื้ออยู่ห้องข้างๆ
เป็น
เขาบอกว่าเขาลืมกุญแจเลยอยากจะมาอาศัยอยู่ห้องเราสักพัก ถ้าพูดตามความจริงมันก็น่ากลัว แต่ว่าเขาลืมกุญแจก็คงจะไม่มีที่อยู่ก็เลยเปิดให้เข้ามา เสียงเคาะสุดท้ายเป็นเสียงที่เงียบมากที่สุดไม่พูดไม่จา และเมื่อเราส่องตาแมวก็ต้องทึ่ง เพราะว่ามันคือฆาตกรคนนั้นหวานถือมีดแบบนี้บอกเลยนะว่าใจละลาย
ยิ้ม
เพราะฉะนั้นเปิดประตูให้เขาเลยแล้วกัน เพราะว่าในห้องของเราไม่ได้มีเพียงแค่เราคนเดียว เจ้าฆาตกรถึงกับเป็นลม